ภารกิจสุดฮา และภารกิจในครั้งนี้ก็มีชื่อว่า ภารกิจไปเก็บเห็ดมัตสึตาเกะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันแล้วนะ ปังกับเจมส์ แน่นอนว่านี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของปังกับเจมส์ที่จะได้ออกไปเก็บเห็ด เริ่มแรกคุณมิยาสาวะจะเป็นคนพาไป รับรองต้องสนุกแน่ คุณมิยาสาวะแวะมารับตะกร้าใส่เห็ด และเห็ดมัตสึตาเกะเพื่อเป็นตัวอย่าง
นี่ค่ะ
และทีนี้พวกเขาทั้งหมดก็พร้อมจะออกไปลุยกันแล้ว ไปก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีค่ะ
ไปกันเลย และนี่ก็คือเส้นทางของวันนี้ เริ่มแรกต้องเดินเข้าไปภายในบริเวณศาลเจ้า แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปบนเขา และเดินอ้อมไปด้านหลัง ตรงที่ที่มีป้ายเขียนไว้ว่าที่เก็บเห็ด และทางทีมงานก็ได้แจ้งชาวบ้านแถวนั้นเอาไว้แล้วว่าปังกับเจมส์จะมาเก็บเห็ดที่นี่ จะต้องออกเดินทางกันแล้วล่ะนะ พร้อมไหมทุกคน หน้าตาของเห็ดน่ะเป็นแบบนี้นะ นี่ไง อันนี้ หอมมากๆเลยอ่ะปังลองดมดูสิ ดม ให้เจมส์ดมดูมั่งนะ เจมส์เขาจะได้ช่วยหา ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเข้าใจใช่ไหม เก็บเห็ดมาให้เต็มตะกร้านี่เลยนะ จะได้เอากลับมากินกันถือตะกร้าไปด้วยนะ แล้วก็ไปเก็บเห็ดกลับมาเยอะๆเลยนะทั้งคู่นะพร้อมแล้วไป ทั้งคู่ออกวิ่งด้วยความร่าเริง แล้วก็ตรงขึ้นบันไดเข้าไปในศาลเจ้าแล้ว คุณมิยาสาวะยืนดูด้วยความเป็นห่วง ในใจก็ภาวนาให้ทั้งคู่ทำงานนี้ได้สำเร็จ เริ่มแรกทั้งคู่จะต้องขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบน และปังกับเจมส์ก็ขึ้นบันไดมาถึงข้างบนแล้ว และจากนั้น ก็มาเจอผู้หญิงสองคนที่มาเที่ยวศาลเจ้าแห่งนี้ ปังเคยฝึกมาแล้วเป็นอย่างดี มาดูสิคราวนี้จะทำได้เองหรือไม่
โอ้โฮ หวัดดีจ้ะ โอ้ หวัดดี เฮ้ย อุ๊ย น่ารักเนาะ เออ
โอ้โห ปังเก่งมากๆเลย รู้จักคำนับก็เป็นด้วย มีพัฒนาการที่เร็วมากจริงๆ และแล้วทีนี้ทั้งคู่ก็ต้องมาเจอกับบันไดสูงๆขึ้นเขา ปังกับเจมส์ก็ยังคงเดินหน้าขึ้นไปโดยไม่หยุดพัก และจากนั้น
อ้าว หวัดดีจ้ะ
ก็ต้องมาทักทายกับคนอีกแล้ว แต่คราวก่อน ปังเล่นก้มซะหัวติดพื้น แต่คราวนี้หัวจะกระแทกขั้นบันไดไม่เอ่ย
สวัสดีจ้า อ้าวทำอะไร โอ้หวัดดี
ปังถอยหลังมา2ก้าวแล้วค่อยคำนับเลยรอดมาได้อยังบุดหวิด
โอ้ยฉลาดแสนรู้
เอาเหลือบันไดอีกไม่กี่ก้าวแล้วคราวนี้จะได้ขึ้นไปถึงข้างบนสักที และจะได้มุ่งหน้าตรงไปยังป่าด้านหลังแต่คราวนี้
อ่ะเอายก
ได้ up
ขึ้น
and down คราวนี้ปังมาเจอกับผู้คนที่มายืนออกกำลังกายกันอยู่
อ่ะ เอาขึ้น
แต่ว่าต้องเดินผ่านตรงนี้ไปซะก่อนถึงจะเข้าไปในป่าได้
ขึ้นลงอ่ะลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นโอ้ย
up and down up up and down ใช่ต้องรีบไปซะแล้วล่ะ
มีอ่ะขึ้นลงอุ้ยอุ้ยตายแล้วมายังไงเนี่ย
อ้าวแล้วไปพันขาเขาทำไม
โถเอ้ยโอ้ยตายแล้ว อ่ะต่อ
ได้
นี่ขึ้น
อะไรแล้วนะ
ลงเอาไปนู่นแล้วอ่ะ ฮึบอ้าวมันอะไรเนี่ยเอ๊ะมาวุ่นวายอะไรเนี่ย
อ้าวพวกคุณยายพากันมารุมล้อมปังเลยเพลินอยู่ที่นี่ซะแล้ว
เอ้า มานี่มานี่เดี๋ยวอุ้มเลยเดี๋ยวอุ้มเลยฮะ ถือไปถือไป
ใช่ใช่รีบถือตะกร้าไปได้แล้ว
ไปทางนู้นทางนู้น
ฮ่านึกว่าจะลืมภารกิจไปซะแล้วนะเนี่ย
เดินดีๆนะไปทางนั้นน่ะถูกแล้วเออเก่งเก่งเก่งเออไปแล้วไปแล้วเออถูก
และตอนนี้ปังกับเจมส์ก็เดินลงบันไดไปยังป่าด้านหลังศาลเจ้าอีกเดี๋ยวก็จะได้ไปเก็บเห็ดกันแล้วแม้จะเสียเวลาอยู่บนศาลเจ้าไปบ้างแต่สุดท้ายก็มาถึงป่าบนเขาแล้ว แล้วก็มาเจอป้ายที่เก็บเห็ดกันแล้ว และก็ถึงเวลาโชว์ฝีมือกัน และจากนั้น ปังก็เอาเห็ดออกมาให้เจมส์ดมกลิ่น นี่ปังตั้งใจจะให้เจมส์เป็นคนออกไปหาเห็ดละมั้ง และแล้วเจมส์ก็ลุกขึ้นวิ่งเข้าป่าไปแล้ว สงสัยจะได้กลิ่นเห็ดมัตสึตาเกะแล้วละมั้ง มาดูสิว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าและที่เจมส์พามาดูก็คือ นี่ลูกสนนี่นะ ทั้งคู่ออกเดินหาเห็ดกันต่อ และจากนั้นปังก็มาหยุดอยู่ตรงต้นไม้ อ้าวแล้วปีนขึ้นไปทำไมล่ะนั่นน่ะหรือจะเลิกหาเห็ดซะแล้ว อ๋อและตอนนั้นเอง อยู่ๆเจมส์ก็เดินลุยเข้าไปเองคนเดียวสงสัยจะได้กลิ่นเห็ดแล้วละมั้ง ปังหันมาเห็นว่าเจมส์ไม่อยู่แล้วจึงรีบลงมาคว้าตะกร้าออกไปตามหาเจมส์ ฮะและตอนนั้นเอง ปังได้ยินเสียงเจมส์เห่ามาจากทางด้านโน้นสงสัยจะเจอเห็ดแล้วละมั้ง ปังจึงรีบเดินไปตามต้นเสียงทันที และที่ปังมาเจอก็คือ สงสัยทั้งคู่เพิ่งเคยเห็นกบเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ว่าแล้วไม่คิดจะหาเห็ดกันแล้วเหรอ ใช่ใช่อย่ามัวแต่ทะเลถลายต้องรีบหาเห็ดให้เจอ และจากนั้นเจมส์ก็เป็นคนวิ่งนำอีกรอบ คราวนี้จะพาไปเจออะไรอีกล่ะ โอ้โหคราวนี้เจมส์พามาเจอเห็ดของจริงเก่งมากเลย อ้าว อ้าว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  โธ่เอ้ยอุตส่าห์หาจนเจอ แต่ปังไม่ยอมง่ายๆหรอก เวรกรรมทั้งคู่ทะเลาะกันซะแล้ว ทั้งสองคนเลิกทะเลาะกันได้แล้วเดี๋ยวก็กลิ้งตกหน้าผาหรอกมันอันตรายนะ และไม่ทันไร ทั้งคู่ก็กลิ้งตกหน้าผาไปซะแล้ว หลังจากนั้น โอ้โห ที่อยู่ตรงหน้าก็คือเห็ดมัตสึตาเกะตั้ง3ต้น ปังจึงรีบลงมือเก็บทันที และก็นำเห็ดมาใส่ไว้ในกระเป๋าบนหลังเจมส์ ปังเก่งมากๆเลยขอปรบมือให้ ทั้งคู่มาเจอเห็ดเพราะทะเลาะกันจนพลัดตกหน้าผาเป็นแผนการที่แยบยลจริงๆเก่งมากๆเก่งมากๆเมื่อเห็นว่าทั้งคู่เก็บเห็ดได้แล้วคุณมิยาสาวะจึงรีบวิ่งกลับไปรอที่บ้าน ยอดเยี่ยมมากเมื่อเก็บเห็ดได้แล้วตั้ง3ต้นทั้งคู่ก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านกันแล้ว ปังกับเจมส์วิ่งกลับบ้านในความร่าเริงใจที่ทำงานนี้สำเร็จ แต่ว่า ระหว่างทางกลับบ้านเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้ว ปังกับเจมส์แวะมานั่งพักตรงม้านั่งข้างทาง ปังถือนี้ ขอโทษที่ใช้กำลังและหาเรื่องเจมส์ก่อน นานๆทีก็ต้องมีขัดแย้งกันบ้างแต่อย่างที่เขาว่ายิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งรักกัน และแล้วทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันได้ และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้ง แต่สำร้ายไปกว่านั้น เจมส์ดันไปยืนสะบัดขน แล้วเห็ดล่ะ เห็ดกลิ้งหล่นลงไปจากหน้าผาและก็หายลับตาไปแล้ว เห็ดที่อุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงไปเก็บมาตอนนี้ไม่เหลือซะแล้ว ในกระเป๋าก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกัน ทั้งคู่อุตส่าห์ฝ่าฟันอุปสรรคแม้จะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ก็ยังเก็บเห็ดมาได้ถึง3ต้นด้วยกัน แต่ที่เหลือกลับมานั้น มีแค่เห็ดต้นเดียวที่ได้มาในตอนแรก และแล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกล้มความตั้งใจ และมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้าน ส่วนคุณมิยาซาวะที่วิ่งมารอรับก็มายืนรอทั้งคู่ด้วยความเป็นห่วง และแล้ว ปัง เจมส์ด้วย กลับมาแล้วเหรอ มาเลยมาเลย เก่งมาก มาแล้วมาแล้ว เก่งมากเลย เก่งเก่งเก่งมากมากเจมส์ด้วย เจมส์ด้วย เก่งมากเลยอ่ะไหนดูซิ อาจจะ อ้าวเหลือแค่ตัวอย่างที่ให้ไปตอนแรกเองเหรอ อ้าวไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะถึงจะมีแค่ต้นเดียวเนี่ยเราสามคนก็มาแบ่งกันกินก็แล้วกันนะมีอะไรก็แบ่งกัน เอาละย่างเสร็จแล้ว3 ชิ้นแบ่งกันคนละชิ้นอ้ำแม้จะทะเลาะกันบ้างจนกลิ้งตกหน้าผาบ้างละเจออุปสรรคนานับประการแต่ทั้งคู่ก็เดินทางกลับมาได้อย่างปลอดภัยหนูปังหนูเจมส์ขอบคุณมากๆเลย